อ่ะถัดมาครับในการคำนวณในหัวข้อที่สามนะครับคือการคำนวณค่าเสื่อมราคาวิธียอดลดลงนะครับวิธีนี้มีแนวความคิดว่าสินทรัพย์เนี่ยในปีแรกๆที่เราใช้เนี่ยประสิทธิภาพมันจะสูง สูงในปีแรกๆนะครับแต่พอผ่านไปนานๆเนี่ยสินทรัพย์ยิ่งใช้เยอะมันก็เสื่อมสภาพเยอะฉะนั้นเนี่ยในปีแรกๆเนี่ยนะครับ ในการคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยการคิดในปีแรกจะคิดค่าเสื่อมราคาที่ค่อนข้างจะสูงเพราะถือว่าเราได้สินทรัพย์มาใหม่เรามักจะใช้สินทรัพย์เต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วในปีหลังๆเนี่ยก็จะค่าเสื่อมราคาก็จะค่อยๆลดลงนะครับเนื่องจากการเสื่อมสภาพของตัวสินทรัพย์บางครั้งเนี่ยสินทรัพย์มันเก่ามากใช้มากก็อาจจะทำให้เกิดมีของเสียเยอะนะครับก็เลยลดประสิทธิภาพมันลงมา ทีนี้ตัวเอ่อมันจะเหมาะกับสำหรับการคิดสินทรัพย์ประเภทที่มันมีหนึ่งก็คือมีค่าซ่อมบำรุงเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ อันนี้ทุกปีนะครับประสิทธิภาพแล้วก็รายได้ของสินทรัพย์เนี่ยลดลงทุกปีคือสินทรัพย์มีศักยภาพที่ลดลงฉะนั้นมันทำให้ผลิตสินค้าอาจจะมีของเสียเยอะขึ้นรายได้ที่ได้จากสินทรัพย์ตัวนี้มันก็ลดลงตามมาด้วยนะครับอันถัดมาคือความไม่แน่นอนของรายได้ในอนาคตเนื่องจากสินทรัพย์ หรือเครื่องจักรเราเนี่ยล้าสมัยและที่สี่การนำดอกเบี้ยมาเป็นปัจจัยในการใช้สินทรัพย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในแต่ละประเด็นที่เกี่ยวข้องของตัวการคิดวิธียอดลดลงนะครับวิธีแรก วิธีนี้น่าจะคุ้นเคยนะครับวิธี sum of the year digit นะครับหรือวิธี เอส วาย ดี นะครับก็เป็นวิธีผลรวมของปี เคยเรียนแล้วใช่ไหมผลรวมของปีนะครับวิธีการคือเราก็เอาจำนวนปีครับของอายุการใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับมาบวกกันตัวอย่างเช่นสมมุติว่าห้าปีก็เอาห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งได้กับผลรวมปีคือสิบห้า นะครับหรือนักศึกษาจะคำนวณโดยเอาใช้สูตรก็ได้คือ n สูตรเนี้ย นะครับ n คือห้า ห้าปี คูณด้วยห้าบวกหนึ่ง แล้วก็หารสอง ถูกไหมครับ ห้าบวกหนึ่งทำในวงเล็บก่อนนะห้าบวกหนึ่งเป็นหก หก ห้า สามสิบหารสองเท่ากับสิบห้าปีเช่นเดียวกัน ใช้สูตรตัวนี้ก็ได้ถ้าเกิดจำนวนปีมันเยอะๆเช่นยี่สิบปีเงี้ยจะไปนั่งกดให้เลขหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าไปถึงยี่สิบก็เมื่อยมือพอดีเกิดอาจารย์ออกข้อสอบสักห้าสิบปีทำยังไง นะอย่างเงี้ยนะครับ แค่นี้ก็ใช้สูตรก็ได้นะครับเวลาคิดค่าเสื่อมนะครับค่าเสื่อมราคาก็ยังต้องเอาราคาทุนลบมูลค่าคงเหลือแล้วคูณด้วยอัตราค่าเสื่อมของแต่ละปีซึ่งในแต่ละปีจะมีอัตราค่าเสื่อมที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยอัตราค่าเสื่อมของแต่ละปีเนี่ยก็จะเอาจำนวนปีที่เหลืออยู่ นะนี่อัตราค่าเสื่อมนะหารอายุการใช้ประโยชน์ โดยก็ง่ายๆก็นับถอยหลังใช่ไหม โดยปีที่หนึ่งก็ห้าหารสิบห้า สี่หารปีถัดมาที่สองก็สี่หารสิบห้านับถอยหลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ฐานจะเป็นสิบห้าเสมอนะครับ อ่ะลองดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างซื้อรถยนต์มา ห้าแสน มูลค่าคงเหลืออยู่ ห้าหมื่น อายุการใช้ประโยชน์อยู่สามปี นะครับ เพราะฉะนั้นผลรวมของปี เอส วาย ดี เท่ากับเท่าไหร่ครับสามบวก สองบวกหนึ่งเท่ากับกี่ปีครับ หกปีถูกไหมครับหกปี นะครับต้นปีที่หนึ่งราคาตามบัญชี ของสินทรัพย์เรามีอยู่เท่ากับ ห้าแสน ถูกไหมครับ แต่การคิดค่าเสื่อมแบบ เอส วาย ดี จำนวนที่เราคิดเราจะต้องเอา ตัวราคาทุนลบด้วยมูลค่าคงเหลือก่อน ถูกไหมครับเอาสองตัวนี้ลบกันก็เหลือแค่เท่าไหร่ครับ สี่แสนห้าหมื่น ฉะนั้นทุกๆปีทุกสิ้นปีจะใช้ยอด สี่แสนห้าหมื่น เป็นฐานในการคำนวณ นะครับอายุที่เหลืออยู่ก็นับถอยหลังเลยครับสามปีสองปีแล้วก็หนึ่งปี นับถอยหลังเลยนะครับอัตราค่าเสื่อมก็จะกลายเป็นสามส่วน สามส่วนหก สองส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนหก นะครับจับตัวราคาตัวช่องที่หนึ่งคูณกับช่องที่สองนะครับก็จะเป็นค่าเสื่อมราคานะครับมันจะมากขึ้นในมันจะมากในปีแรกๆแล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ มูลราคาตามบัญชีก็คือเอาค่าเสื่อมสะสมมาลบนะครับแต่ช่องนี้ไม่มีค่าเสื่อมสะสมนะนักศึกษาก็เอาค่าเสื่อมแต่ละปีหักออกไปได้เลยนะครับ นะครับพอสิ้นปีที่สามเนี่ย ราคาที่เหลืออยู่ก็จะเท่ากับราคามูลค่าคงเหลือ นะครับมันจะเท่ากัน อันนี้คือวิธี เอส วาย ดี เรียบร้อยยังครับ เสร็จแล้วนะ สไลด์ถัดมาเลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าวิธี ดี ดี บี นะครับ Double Decline Balance นะครับวิธียอดลดลง สองเท่านะครับ ถ้า ดี ดี บี ตัวนี้มีในสูตรใน Excel ด้วย นะ Excel ใส่ ดี ดี บี เข้าไปก็ใส่ตัวแปรก็คำนวณมาได้เลยนะครับนะแต่ ดี ดี บี ก็คิดได้สองแบบแบบแรกก็คือใช้อัตราคงที่กับอีกแบบหนึ่งคือใช้ ลดลงสองเท่าของค่าของค่าเสื่อมราคาตามไปที่เส้นตรงนะครับ ดูตัวแรกก่อนตัวนี้คือวิธีอัตราคงที่สูตรของมันในการหาอัตราคิดค่าเสื่อมคือจะยากนิดนึงคือต้องใส่ square root แล้วไม่ได้ root ธรรมดา root ที่ n root ที่ n ก็คือ root จำนวนปีอะครับ นะครับสูตรมันก็จะบอกหนึ่งลบด้วย square root ที่ n นะ square root ที่ n โดย root ของ s หาร c s ก็คือมูลค่าคงเหลือ c คือราคาทุน n คืออายุการใช้ประโยชน์ ถ้าเกิดว่าอายุการใช้ประโยชน์มันเท่ากับห้าปีนักศึกษาต้องถอด root ที่ห้า ตามทัน root ที่ห้าใช่ไหมอย่างเช่นสองคูณสองเท่ากับสี่ root สี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือสองถูกไหมถ้าเกิดสองคูณสองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง สี่ แปดถูกไหมครับถ้า root สามของแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็สองตามทันใช่ไหมก็คือมันก็คือตัวที่ซ้ำๆคูณกันไปเรื่อยๆแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นอายุการให้ประโยชน์เป็นห้านักศึกษาต้องถอด root ที่เท่าไหร่ครับ root ที่ห้านะครับทีนี้พอ root ที่ห้าปัญหาก็เกิดคือเครื่องคิดเลขนักศึกษาเนี่ยมันเป็นที่มันเป็น very simple เครื่องคิดเลขถูกไหมมันไม่ใช่เครื่องคิดเลขของวิศวะ ถูกไหมครับแล้วเราก็โอ้โหนักบัญชีคงไม่ค่อยใช้เครื่องคิดเลขของวิศวะหรอกส่วนใหญ่นักบัญชีใช้อะไรใช้ Excel ครับ Excel ก็ทำได้ครับ คือตัวอย่างลองดูตัวอย่างแล้ว Excel ทำยังไงลองกลับไปทำที่บ้านดูนะครับ อุปกรณ์เนี่ยราคา หกหมื่นห้าพัน มูลค่าคงเหลือ ห้าพัน อายุการใช้ประโยชน์อยู่ห้าปี นะครับเราก็แทนค่าโดยใช้การหาอัตราค่าเสื่อมแบบคงที่นะครับก็คือหนึ่งลบด้วย square root ที่ห้า นะครับของ ห้าพัน หาร หกหมื่นห้าพัน นะครับนักศึกษาเอา ห้าพัน หาร หกหมื่นห้าพัน ก่อนนะแล้วถอด root ห้านะครับ มันจะได้ ศูนย์จุด สี่ศูนย์หนึ่งสาม หรือเท่ากับ สี่สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าคูณร้อยเข้าไปนะครับถ้าเกิดใช้ Excel ทำยังไงนะครับจริงๆ Excel มีสูตร ดี ดี บี นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ Excel แบบตามนี้นะก็คือฝึกใช้ครับ ก็คือหนึ่งลบด้วยวงเล็บ ห้าพัน หารด้วย หกหมื่นห้าพัน แล้วยกกำลังครับ ตัวเนี้ย เห็นไหม ยกกำลังในวงเล็บหนึ่งส่วนห้า นะครับถ้าเรายกกำลังห้าหมายถึงว่าก็คือยกกำลังห้าแต่ถ้าเกิดยกกำลังหนึ่งส่วนห้าหมายถึงว่าถอด square root ที่ห้าครับ นะนี่คือเวลาคอมพิวเตอร์มันจะรู้จักแบบนี้คือยกกำลังด้วยหนึ่งส่วน นะจะเป็นการถอด square root นะครับลองไปกดดูทำได้อย่างนี้จริงๆนะครับตอนนั้นเนี่ย พอได้เรียบร้อยแล้วนักศึกษาก็มาทำตารางครับโดยใช้ ใช้มูลค่าที่เหลืออยู่ครับ มาเป็นฐานในการคิดที่ สี่สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ปีที่หนึ่งเอา หกหมื่นห้าพัน คูณ สี่สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ได้ สองหมื่นหกพันแปดสิบสี่ บาท อาจารย์ก็สะสมไว้ นะครับ แล้วอาจารย์ก็เอา หกหมื่นห้าพัน ลบ สองหมื่น กับ แปดสิบสี่ บาทนั้นอาจารย์จะได้ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ปีถัดมาอาจารย์ก็เอา สามหมื่นแปดร้อย อ่า สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบห้า บาท คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สะสมนะครับ ตัวสะสมเนี่ยหายอดตามบัญชีต้องเอาคู่นี้ลบกันนะครับ เอา หกหมื่นห้าพัน ลบกันจะได้เท่ากับตัวนี้ นะครับ เพราะว่ามันใช้ค่าเสื่อมสะสมไงครับ ต้องใช้ราคาทุนลบค่าเสื่อมสะสมถึงเป็นราคาตามบัญชีนะครับ คู่นี้ก็เช่นเดียวกันใช้ตัวนี้ ลบกันตลอดเวลาแบบนี้ นะครับ <coughs> มันจะได้ช่องราคาตามบัญชี คิดไปเรื่อยๆครับ มันจะได้ ตัวนี้มัน สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ พิมพ์ตกไปตัวหนึ่งนะครับ มันจะได้คงเหลือเท่ากับ ห้าพัน บาทเป็นมูลค่าคงเหลือครับ คือคิดที่ สี่สิบจุดหนึ่งสาม คิดมาเรื่อยๆนะครับ ค่าเสื่อมราคาก็เห็นว่า มันก็จะมากในปีแรกแล้วก็จะลดลงในปีหลังๆ ฉะนั้นเราก็จะเอาตรงนี้ นะครับ เอาตรงนี้ไปบันทึกบัญชีในแต่ละปี ตรงนี้ไปบันทึกบัญชี นะครับ บันทึกบัญชีในแต่ละปี นะครับ ในข้อสอบไม่มีให้หาครับในอัตรา แต่ใช้อัตรามาเลยครับนักศึกษาก็ทำหาคำนวณค่าเสื่อมในแต่ละปีมานะครับ อ่ะถัดมาครับวิธีนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือยากตรงที่ต้องหาอัตราค่าเสื่อมโดยการใส่สูตรนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับคล้ายๆวิธีเมื่อกี้นี้ คำตอบมามันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับนะค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน ก็คือเอาแบบง่ายๆวิธีเมื่อกี้ยากไปหน่อย ใช้วิธีนี้ครับยอดลดลงแบบสองเท่าของค่าเสื่อมราคาตามเส้นตรง วิธีเส้นตรงเนี่ยเราหาอัตราค่าเสื่อมคือหนึ่งร้อยหารด้วยอายุการใช้ประโยชน์ถูกไหมครับแล้วแต่วิธีนี้ให้คูณสองครับ ให้คูณสองแล้วการคิดให้ทำตารางคิดเหมือนกับวิธีเมื่อกี้นี้เลย นะครับแต่เมื่อกี้วิธีเมื่อกี้ที่เราทำกันไปเราใช้ สี่สิบจุดหนึ่งสาม ถูกไหม วิธีนี้ก็จะใช้ ถ้าเกิดห้าปีก็หนึ่งร้อยหารห้าคูณสอง ก็จะใช้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างข้อนี้จากตัวอย่างจากข้อตัวอย่างเมื่อกี้นี้เลยก็คือ อุปกรณ์สำนักงานเนี่ย หกหมื่นห้าพัน ใช่ไหม มูลค่าคงเหลือ ห้าพัน นะครับอายุการใช้ประโยชน์คือห้าปีวิธีการคิดก็หาอัตราค่าเสื่อมครับ ก็คือหนึ่งร้อยหารด้วยห้าคูณด้วยสอง มันก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการทำตารางการตัดค่าเสื่อมในแต่ละปีทำเหมือนกับวิธีที่เราใช้สูตรเมื่อกี้นี้เลยเหมือนกันแต่อัตราจาก สี่สิบจุดหนึ่งสาม จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ราคาตามบัญชีคือ หกหมื่นห้าพัน วิธีการคำนวณก็คือเอา หกหมื่นห้าพัน คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะได้ค่าเสื่อมในปีแรกก็คือ สองหมื่นหกพัน แล้วก็สะสมไว้ สองหมื่นหกพัน เอาราคาตามบัญชี นะครับก็ราคาทุนลบด้วยค่าเสื่อมสะสมจะได้ราคาตามบัญชี ปีถัดมาก็เอา สามหมื่นเก้าพัน ในการคิดครับ คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับสะสมค่าได้ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย เอา หกหมื่นห้าพัน ลบ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับได้ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย เนี่ยมาคิดต่อเลยครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ เก้าพันสามร้อยหกสิบ สะสมค่าต่อครับได้ ห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบ นะครับเอา หกหมื่นห้าพัน ลบ ห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบ ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน สี่สิบ บาท หนึ่งหมื่น เอา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาทนะครับคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ ห้าพันหกร้อยสิบหก บาท นะครับอ่ะเราก็สะสมค่าไป อันนี้จะเหลือ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท นะครับ เราก็เอา แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จะได้ สามพัน สามร้อยหกสิบเก้า นะครับจุดหกศูนย์ นะครับอันนี้ก็จะได้ เดี๋ยวนะครับ ห้าหมื่น เอาโทษที ไม่ใช่ ห้าหมื่น ครับ เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขนิดนึง โอเคถูกละ ห้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเหลืออยู่ ห้าพัน กับ ห้าสิบสี่ จุดสี่ศูนย์ มันจะไม่เท่ากับตัวนี้เป๊ะนะครับ มันจะไม่เท่ากับตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับต้องสังเกต ไม่เท่ากันเพราะว่าอัตราที่ใช้มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ลง ห้าพัน พอดีมันไม่เหมือนกับวิธีเมื่อกี้นี้ถ้าคิดด้วย square root เมื่อกี้เนี้ยมันจะลงพอดีเป๊ะที่ ห้าพัน นะครับก็ไม่เป็นไรครับ diff มันอาจจะใกล้เคียงบ้างนะไม่เป็นไรนะมันก็เป็นด้วยวิธีมันจะตกแบบนี้แหละครับ เข้าใจใช่ไหมครับวิธีนี้ นะครับน่าจะเคยเรียนมาบ้างแล้วนะ จริงๆบทนี้เป็นบทที่ง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าเรียนมาแล้วส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเรียนมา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 เกือบทั้งหมดแล้วล่ะนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าบทนี้เราจะทำเป็น e-testing ดีไหม จะได้ข้อสอบไม่ต้องออก final ละ ขี้เกียจออก คือมันมันคำนวณไงฮะพอคำนวณมันก็ e-testing ได้เลยมันก็ไม่น่าจะยาก นะครับ ฮะ ไม่ฮะอาจจะออกเป็น อาจเพราะว่ามันมีหลายเรื่องอาจจะออกอย่างละเรื่อง ก็มีทั้งง่ายทั้งยากผสมกันไปง่ายๆกับเส้นตรงนั่นแหละง่ายสุด นะครับ <coughs> โอเคนะเสร็จยังครับ วันนี้เลิกเร็วอย่าว่ากันนะ <laughs> ไม่ว่าเลยนะอาจารย์หนูจะได้รีบไปเดินช้อปปิ้ง